ในวิดีโอแรกนี้นะครับ เราจะมาทบทวน พื้นฐานเกี่ยวกับปัญหาการ search ในอัลกอริทึมเชิงคลาสสิกกันก่อน สำหรับปัญหาการ search หรือการค้นหาข้อมูลนะครับ เราอาจจะมองว่าเรามีข้อมูลอยู่นะครับ อยู่ใน list ละกันนะครับ ช่องที่หนึ่ง ช่องที่สอง ช่องที่สาม ไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงช่องที่ n ใหญ่นะครับ สมมุติว่ามีข้อมูลอยู่ n ใหญ่ตัวนะครับ แล้ว ในบรรดาข้อมูลเหล่านี้ครับ เราต้องการจะหาข้อมูลที่สอดคล้องกับ คุณสมบัติบางอย่างนะครับ อย่างเช่นเราจะอยากได้ข้อมูลที่มีค่าเท่ากับ k นะครับ ซึ่งอาจจะมีอยู่ในช่องที่ x นะครับ เราอยากจะหาข้อมูลตัวนี้ว่า มีไหม มีอยู่ในช่องไหน อย่างนี้เป็นต้นนะครับ หรือเราอาจจะอยากได้ ค่า x ที่ ทำให้ฟังก์ชันบางอย่างนะครับ มีฟังก์ชัน fx บางอย่างเนี่ยมีค่าเป็นหนึ่ง นะครับ ว่ามีมี x สักค่าไหมที่ทำที่ทำให้ฟังก์ชันนี้ satisfy อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ซึ่ง ถ้าถ้ามองเป็นการหาการหาจำนวนจำนวนที่มีค่าเท่ากับ k อย่างเงี้ยนะครับ ในอัลกอริทึมเชิงคลาสสิกเนี่ย ถ้าสมมุติข้อมูลของเราอ่ะมันมีโครงสร้างนะ ถ้า ข้อมูลมันมีโครงสร้าง โครงสร้างที่ว่าอย่างเช่นนะครับ มีการเรียง จากน้อยไปมากนะครับ หรือเรียงจากมากไปน้อยก็ได้นะครับ แต่ว่ามีมีการเรียงตามลำดับข้อมูลนะครับ เราจะสามารถใช้เทคนิค ที่เรียกว่า binary search ได้ นะครับ ก็คือเราเริ่มจากเข้าไปค้นใน array ช่องกลางก่อนนะครับ ช่องที่ n ส่วนสองก่อนนะครับ ว่า มีค่ามากกว่าหรือน้อยกว่าค่าที่เรากำลังตามหาอยู่นะครับ ถ้าเรารู้ว่าค่าที่เราตามหาอยู่มันมันมีค่ามากกว่าค่าในช่องกลางนะครับ เราก็จะ ไม่จำเป็นต้องสนใจครึ่งน้อยเลยนะครับ เราก็จะ เราก็จะลดขนาดของ ของช่องที่เรายังยังต้องค้นหาเนี่ยลงได้ทีละครึ่งหนึ่งนะครับ โดยเทคนิค binary search นี้นะครับ จะทำให้เราสามารถหา ข้อมูลหรือหาตัวเลขที่เราต้องการได้เนี่ยนะครับ ใน เวลา big O นะครับ log n ซึ่งเร็วมากๆนะครับ อย่างไรก็ดีนะครับ ถ้าข้อมูลไม่มีโครงสร้างอะไรเลยนะครับ ไม่ไม่มีการเรียง ข้อมูลไม่มีโครงสร้าง นะครับ เราก็เอ่อ ไม่ไม่สามารถทำได้ดีไปกว่าการ ต้องไล่หาดูทีละช่องนะครับ ซึ่งกรณีเลวร้ายที่สุดเราก็อาจจะจะต้องหา จนไปจนถึงช่องสุดท้ายถึงจะเจอนะครับ ถ้าเราใช้การสุ่มนะครับ อาจจะ สุ่มลำดับว่าจะดูช่องไหนก่อนช่องไหนหลังเนี่ยนะครับ สมมุติว่า ค่าที่เราต้องการนี่มันมีอยู่เพียงช่องเดียวเท่านั้นนะครับ การสลับลำดับ อย่างสุ่มนะครับ โดยเฉลี่ยแล้วเราก็จะต้องเอ่อ ใช้การค้นประมาณ n ส่วนสองครั้ง นะครับ ถึงจะเจอ นะครับ อันนี้ก็เป็นเอ่อเอ่อเป็นข้อจำกัดใน ในโลกคลาสสิกนะครับ ทีนี้ไอ้ปัญหาการ search เนี่ยครับ มัน มันมีบทบาทสำคัญยังไง นะครับ ลองมาดูตัวอย่างปัญหา ต่อไปนี้กันนะครับตัวอย่างปัญหาหนึ่งที่ผมจะกล่าวถึงนะครับ เรียกว่าปัญหาเอ่อ ทรี แซท นะครับ ลักษณะปัญหา ทรี แซท จะเป็นอย่างนี้นะครับ ผมจะให้ กำหนดให้มีนะครับ ตัวแปร ตัวแปรที่เป็นเป็นบูลีนนะครับ ก็คือมีค่าเป็น true หรือ false ได้เท่านั้นนะครับ x หนึ่ง x สอง ไปเรื่อยจนถึง xn มีตัวตัวแปรทั้งหมดเนี่ย n ตัวนะครับ แล้วผมก็จะมี มีฟังก์ชันนะครับที่เป็นที่เป็นเชิง logical นะครับ อยู่ในรูปแบบนี้นะครับ อาจจะเป็นสมมุติ x หนึ่ง นะครับ หรือ not x สอง หรือ x สาม นะครับ and กับนะครับ x สอง หรือ x สี่ หรือ not x ห้า and กันไปเรื่อยๆนะครับ จนถึง clause สุดท้ายนะครับ ผมมีตัวแปรตัวแปรบูลีนเหล่านี้นะครับ อาจจะเป็นตัวมันเองหรือว่าเป็นเป็น not ของมันนะครับ มาหรือกันแต่ละวงเล็บเนี่ย มีตัวแปรเหล่านี้มาออกันเนี่ยทั้งหมดสามตัวนะครับ ในแต่ละวงเล็บนะครับ แล้วผมก็อาจจะมีจำนวนวงเล็บเนี่ย ทั้งหมด m clause ด้วยกันเอามาแอนกันนะครับคำถามก็คือผมอยากรู้ว่านะครับ มีนะครับ การกำหนดค่า นะครับ true หรือ false เนี่ยครับ ให้กับ x หนึ่ง x สอง x สาม จนถึง xn เนี่ยนะครับที่ ทำให้ไอ้ ฟังก์ชันด้านบนตรงนี้นะครับเป็นจริงหรือไม่ นะครับ ถ้ามีก็ ก็ก็ขอให้หามานะครับหาการกำหนด ค่ามารูปแบบหนึ่งที่ทำให้ ทำให้เอ่อ clause ทั้งหมดนี้เป็นจริงพร้อมๆกันนะครับแต่ถ้าไม่มีก็ก็ตอบมาได้ว่าไม่มีนะครับ ปัญหานี้นะครับเป็น ตัวอย่างหนึ่งในปัญหาในกลุ่มที่เรียกว่า ปัญหาประเภท เอ็น พี complete นะครับซึ่ง ในปัจจุบันเนี่ยนะครับ ถือว่ามีบทบาทสำคัญมากเนื่องจากเป็นหนึ่งในหลายพันนะครับปัญหา ที่ จัดได้ว่ามีความยากเนี่ยมากที่สุดในในกลุ่มปัญหาประเภท เอ็น พี นะครับซึ่งปัญหาที่มีความยาก เท่าเท่าเทียมกันนะครับกับปัญหา ทรี แซท ตัวนี้ นะครับค้นพบอยู่ในเอ่อเราเราพบว่าปัญหาลักษณะนี้นะครับที่มีความยากความซับซ้อนแบบเดียวกันนี้นะครับปรากฏอยู่ ในโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถที่จะ ออกแบบอัลกอริทึม ที่สามารถแก้ปัญหาเหล่านี้ได้เร็วนะครับสักปัญหาหนึ่งนะถ้าเราสามารถที่จะแก้ได้สักปัญหาหนึ่ง ที่มีมีประสิทธิภาพสูงนะครับ เราก็จะสามารถ apply อัลกอริทึมนั้นไปแก้ปัญหาอื่นๆที่มีความซับซ้อนระดับเดียวกันได้ เป็นจำนวนมากนะครับ ปรากฏว่าในปัจจุบันเนี่ยปัญหาในกลุ่ม เอ็น พี complete เนี่ยครับก็ยังไม่มีใครสามารถออกแบบอัลกอริทึมที่มีประสิทธิภาพสูงได้ คำว่ามีประสิทธิภาพที่ดีในที่นี้หมายถึงว่ามีเวลาการทำงานที่เป็นเป็น polynomial บนบนจำนวนตัวแปร n ของเรา n เล็กของเราอย่างนี้นะครับ ทีนี้ถ้ามองว่าเราจะแก้ปัญหานี้ด้วยการ search นะครับสิ่งเราต้องทำก็คือเราอาจจะต้อง เราเรามองว่าโอเควิธีการกำหนดค่าตัวแปร เอ็กซ์ หนึ่ง จนถึง เอ็กซ์ เอ็น เนี่ยครับมันก็มีได้ตั้งแต่กำหนดให้เป็นจริงทั้งหมดใช่ไหมครับ นะอาจจะแล้วก็เป็นจริงทั้งหมดแล้วตัวสุดท้ายเป็นเท็จนะครับ นะเราก็ มีวิธีการ assign ค่าเนี่ยได้ทั้งสิ้น จนกว่าจะเป็นเท็จทั้งหมดใช่ไหมครับ ตัวแปรแต่ละตัวเนี่ยมีทางเลือกได้สองทางคือจะเป็นจริงหรือเท็จแล้วเรามีตัวแปรทั้งหมดเอ่อ n เล็กตัวนะครับ มันก็จะมีการ assign ค่าได้ ทั้งสิ้นเนี่ยสองกำลัง n แบบ นะครับ สิ่งที่เราอยากรู้คือในทั้งสองกำลัง n แบบเนี่ยครับ มีการกำหนดค่าสักแบบหนึ่งไหมที่ทำให้ clause นี้เป็นจริง นะครับ เพราะนั้นถ้าถ้าเรามองว่า ปัญหาเราเป็นปัญหาการเอ่อเป็นการ search ใช่ไหมครับ การการ search การกำหนดค่าที่สอดคล้องกับ กับ ฟังก์ชันด้านบนตัวนี้นะครับ สิ่งที่เราต้องทำก็คือหาการกำหนดค่าที่ ทำที่เอ่อทำให้ clause ด้านด้านบนเนี่ยมัน satisfy นะครับ ซึ่ง สังเกตว่าวิธีการกำหนดค่าที่เป็นไปได้ทั้งหมด สองกำลัง n แบบเนี่ยนะครับ ถ้าเราทดลองสุ่ม นะครับ สุ่มแต่ละแบบไปด้วยด้วยลำดับแบบ ยังไงก็ได้นะครับ สุ่มสุ่มสุ่มว่าจะจะทดลองแบบไหนก่อนแบบไหนหลังนะครับ เราเอ่อถ้าสมมติว่ามีเราก็อาจจะหาเจอในเวลาประมาณนะครับ สองกำลัง n ส่วน สอง ครั้ง สมมุติว่ามีวิธีเดียวที่เป็นไปได้นะครับ กรณียากที่สุดเลยก็คือ มีวิธีเดียวที่สามารถทำได้ เราก็จะหาเจอได้ในเวลาเท่านี้นะครับ